สนับสนุนโดย นมดัชมิล
สวัสดีครับ ข่าวนอกลู่มาแล้ววันนี้เริ่มต้นที่โคราช ที่เขากระบุตรบ้านมูลบนตำบลจระเข้หินอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา ค้นพบจุดชมวิวแห่งใหม่ทั้งสวยและแปลก เนี่ยครับก้อนหินขนาดใหญ่ตั้งอยู่ริมหน้าผาที่มีความสูงประมาณ ยี่สิบ เมตร ดูครับหินตั้งอยู่ห่างจากหน้าผานิดเดียว ลักษณะการตั้งของหินก็เอียงไปข้างหน้าด้วยครับทั้งแปลกทั้งน่าหวาดเสียว หลายคนบอกว่าหินก้อนนี้มองแล้วลักษณะคล้ายคัพเค้กช่วงบนของหินมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สาม เมตร ช่วงล่างที่ติดอยู่กับพื้นมีความกว้างประมาณ หนึ่ง เมตร ไม่มีใครทราบว่าหินก้อนนี้มาตั้งอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ชาวบ้านที่มาเก็บผักหวานและของป่า และเจ้าหน้าที่ที่ขึ้นมาทำแนวกันไฟบอกว่าเห็นมานานแล้ว ขึ้นมาแล้วมองวิวสวยจริงๆ มีฉากหลังเป็นเขื่อนมูลบนและภูเขาสวยงามมาก คุณจักรพันธ์จันทร์พยัพสมาชิกปั่นหาเขา ซึ่งหมายถึงปั่นไปหาภูเขาอะครับ เป็นกลุ่มนักปั่นจักรยานที่ชื่นชอบการปั่นเที่ยวหาเส้นทางธรรมชาติ บอกว่าจุดชมวิวตรงนี้เรียกว่าผาหินแขวน หรือผาหินค้าง ตั้งอยู่บนยอดเขากระบุตร บริเวณนี้มีหน้าผาหินหลายจุด สามารถนั่งชมพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกได้
คือเรามาเจอได้ยังไงฮะตรงนี้
อ๋อก็ทีมปั่นปั่นหาเขาครับทีมเรานี่จะปั่นขึ้นเขาทุกเขาในคอนบุรีเตือนนิดหนึ่งครับระมัดระวังอย่าไปเข้าไปใกล้นะครับเพราะว่าหินเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีได้รับจากธรรมชาติเนาะทั้งแดดทั้งลมทั้งฝนมันก็จะสึกกร่อนไปตามกาลระยะเวลาเนาะอย่าไปผาดโผนอย่าไปนั่งอย่าไปขึ้นอย่าไปอะไรบนก้อนหินนะครับอันตราย
สนใจไปเที่ยวจุดชมวิวผาหินแขวนที่เขากระบุตร ต้องจอดรถที่ปากทางเข้าหาดจอมทอง และเดินเท้าขึ้นเขาไปอีกประมาณ สี่ร้อย เมตร ทางค่อนข้างชัน ใช้แรงมาก แต่พอถึงที่หมายแล้วรับรองว่าหายเหนื่อยแน่นอนสวยแปลกและต้องระมัดระวังด้วยครับ นอกลู่ต่อมาไปตราด ที่บ้านคลองมะขาม ตำบลหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด วันนี้อบต.คลองใหญ่จัดให้มีการแข่งขันเรือพายเป็นการแข่งขันพายเรือระหว่างประชาชนที่มีบ้านอยู่ทางฝั่งซ้ายของคลองคือหมู่แปด กับฝั่งขวาคือหมู่เก้า แข่งขันพายเดี่ยวพายคู่และคู่ผสม มีชาวบ้านทั้งสองฝั่งคลองมาเชียร์กันแน่นทีเดียว เริ่มประเภทแรกเป็นชายเดี่ยว ปล่อยตัวออกมาแล้วครับ คู่นี้สูสีกันมาก มีชนกันเล็กน้อย ดูครับ คุณลุงเรือสีน้ำเงินพายไปเกยเรือคุณลุงสีส้มอยู่เรื่อย จังหวะนี้ไปแล้วครับ เรือสีส้มทิ้งห่างมาแล้ว ชนะไปตามฟอร์ม ต่อด้วยการแข่งขันหญิงคู่ พายสองคนแบบนี้ครับ ต้องสามัคคีกัน ถ้าพายไม่พร้อมกัน ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดออกแรงเยอะกว่า หรือเร็วกว่า เรือก็จะไม่ตรง เลี้ยวไปเลี้ยวมาอย่างที่เห็นเนี่ยครับ พายไปได้ครึ่งทาง เรือสีน้ำเงินเริ่มจับทางได้คราวนี้แล่นฉิวเลย เรือสีส้มยิ่งพายยิ่งเซ เลี้ยวออกนอกเส้นทางไปแล้วครับ มาถึงการแข่งขันชายคู่พอเริ่มต้นเรือสีน้ำเงินก็เซมาชนเรือสีส้มซะแล้วครับ คู่นี้สูสีเพราะเซซ้ายเซขวาทุลักทุเลพอกัน แล้วเรือสีส้มก็ทิ้งห่างไปเรื่อยสีน้ำเงินยังวนไปวนมาอยู่ และดูครับเรือสีส้มถอยหลังเข้าเส้นชัยเหนือชั้นจริงๆ และปิดท้ายด้วยคู่นี้ครับแค่ออกสตาร์ทก็ทราบว่าใครจะเป็นผู้ชนะ สีน้ำเงินเป๋ตั้งแต่ออกตัวส่วนสีส้มลั่นฉิวมืออาชีพจริงๆ สีน้ำเงินพยายามฮึดสู้แต่พายไปได้ครึ่งทางก็ออกนอกเส้นทางอีกแล้ว ได้ทั้งความสุขและความสมัครสมานสามัคคีกันครับต้องรู้ต่อมาล่องใต้ไปสตูล ที่ริมคลองหมู่บ้านบากันโตทิศตำบลละงูอำเภอละงูจังหวัดสตูล ช่วงนี้ชาวบ้านในพื้นที่มีความสุขมากเพราะทุกวันชาวประมงในพื้นที่จะนำเรือออกไปตักแมงกะพรุนจากทะเล ออกไปแต่ละครั้งได้แมงกะพรุนเต็มเรือแบบนี้ครับ ตักมาได้ก็ไม่ต้องไปขายที่ไหนไกลเพราะมีแม่ค้ามารับซื้อถึงที่ราคาตัวละห้าสิบบาท แต่ละวันมีเรือออกไปหาแมงกะพรุนประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบลำ คุณสมพงษ์คูหามุกบอกว่าปกติมีอาชีพวางอวนปูอวนปลาแต่เมื่อเข้าฤดูแมงกะพรุน จะหยุดหาปูหาปลาทันทีเพราะหาแมงกะพรุนง่ายกว่าและรายได้ดีกว่ามาก ลงทุนแค่ค่าน้ำมันเรือวันละไม่เกินห้าร้อยบาทตักแมงกะพรุนได้วันละสองเที่ยว รายได้เที่ยวละ สามพัน ถึง สี่พัน บาทบางครอบครัวสามีออกเรือภรรยากับลูกรับจ้างที่จุดรับซื้อ ครอบครัวหนึ่งมีรายได้ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน บาทต่อวัน เมื่อคิดรวมในหมู่บ้านจะมีรายได้หมุนเวียนวันละกว่าหนึ่งล้านบาทฤดูแมงกะพรุนเริ่มตั้งแต่เดือนกุมภาจนถึงเดือนมิถุนาขึ้นอยู่กับสภาพอากาศบางปีแมงกะพรุนมีทั้งปีทำให้ชาวบ้านมีรายได้ตลอดทั้งปี
อ่าออกทะเลออกอะไรนี่อะไรทำอวนกุ้งอวนปลาอะไรประมาณนั้นพอถึงช่วงแมงกะพรุนก็ ทิ้งเลยเพราะได้ได้นี้มันดีกว่าปีนี้รู้สึกมันแปลกๆมันเยอะเยอะกว่าปกติที่ผ่านๆมาต้นทุนก็ไม่ได้เยอะแยะแล้วก็มันก็ถ้าว่าซื้อปกติก็สองแกลลอนการกินบ้างอะไรบ้างก็ประมาณห้าร้อยได้มาก็ประมาณกันสามพันสี่พัน
ชาวบ้านที่นี่มีความสุขจริงๆครับต้องรู้ส่งท้ายไปเดนมาร์ก ที่กรุงโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กมีเทศกาลงานไฟชื่อ Copenhagen Light Festival มีแสงสีสวยงามอย่างที่เห็นเนี่ยครับ งานจัดเป็นธีมต่างๆ ตามตึกตามสถานที่สำคัญ มีศิลปินจากทั่วโลกมาร่วมจัดงาน ศิลปินชาวเดนมาร์กคนนี้บอกว่างานแสงสีของเขาชื่อ The Love and War หรือความรักและสงคราม เขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจจากสงครามในยูเครน แสดงให้เห็นถึงความรักของคนในยูเครน เพราะการมีชีวิตอยู่ท่ามกลางสงครามเป็นเรื่องที่ยากมาก แต่ก็อย่าหมดหวังในชีวิตที่จะต่อสู้ และมีความรัก เทศกาลงานไฟที่โคเปนเฮเกนจัดถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ครับงานสวยมากครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่